ครับผมมาแก้ไขน้ำประปา ที่เข้าบ้าน แต่ มีปัญหาตรงที่ว่า ช่างเข้ามาแก้ไขสองเจ้าก็ยังแก้ไม่ได้นะครับเพราะจะมีความ ซับซ้อนกันนะครับระหว่างที่ว่า ทางหนึ่งใช้กับปั๊มเสร็จแล้วก็อีกทางหนึ่งโดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำแต่อยากได้ที่ว่า ให้น้ำเกิดความแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าให้อยู่ในท่อเดียวกันนะครับใช้ได้สองแบบสองอย่างนะครับแบบใช้ปั๊มกับไม่ใช้ปั๊มอยู่ที่เดียวกันครับ เรียกได้ว่าเป็นสองระบบ
Nah, oke.
ในที่เดียวกันครับ
Back to it.
ผมก็เลยต้องมาแก้ไขให้ และก็หาจุดที่ว่า
Ok.
มีจุดปัญหาก็ตรงที่ว่าบางจุดก็น้ำไหลดีแต่บางจุดเข้า
Ôi.
บ้านน้ำไหลไม่แรงนะครับ
Xe lại, xe lại.
เจ้าของบ้าน จึงได้มาล้างจานนอกบ้าน
Nah, del.
นะครับเลยให้มาช่วยแก้ไขหน่อยผมก็ได้แก้ไขตามความรู้ความเห็น
Pak Pang. Nah, nah, manfaat.
ตามประสบการณ์นะครับคือว่าผมต้องมา ต่อใส่ใหม่นะครับ ตรงที่ว่าการใช้เอเช็ควาล์วนะครับ ต้องใช้ให้ถูกทางผมจะต้องต่อใส่เช็ควาล์วด้านก่อนจะถึงปั๊มตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นเช็ควาล์วแบบรุ่นเป็นสปริง ถึงจะอยู่นะครับ และก็ น้ำจะไหลลงมาทางนี้นะครับจากท่อเอยจากถังสองถังก็เข้าปั๊มน้ำแล้วก็แยกเป็นสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งใช้ปั๊มแล้วก็เส้นหนึ่งไม่ใช้ปั๊มนะครับ แล้วก็มาจุดอยู่ตรงนี้และจะเป็น เออผมจะสร้างเป็นท่อสองกระบอก เพื่อเพิ่มแรงดันให้น้ำได้เกิดความแรงขึ้นนะครับ กระบอกน้ำผมจะใช้ท่อขนาดสองนิ้วสูงประมาณ เมตรยี่สิบนะครับสองท่อเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ทำการใส่เอวาล์วประกับเรียกว่ากันน้ำย้อนสองแบบนะครับแบบสปริงกับอีกแบบหนึ่งก็ จะเป็นแบบไม่ใช้สปริงนะครับ แบบที่ใช้สปริงต้องคู่กับปั๊มน้ำก่อนจะเข้าปั๊มน้ำตัวหนึ่งครับคือ นี่นะครับทางที่น้ำลงมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนอีกทาง นี่ครับทางนี้จะเป็นที่น้ำประปาขึ้นไป ลงที่ถังนะครับ โดยตรง แล้วก็ จะไหลลงมาทางนี้ ผมจะแยกเป็นสอง ทางคือทางใช้ปั๊มและก็ทางไม่ใช้ปั๊ม แล้วมาจุด มาอยู่ที่รวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงท่อที่ผมตั้งอยู่นะครับ ส่วนเส้นนี้จะเป็นน้ำประปามาโดยตรง แยกขึ้นทางเส้นหนึ่ง เส้นนี้มาที่จุดศูนย์รวมกันนะครับ ระหว่างการใช้ปั๊ม และก็ไม่ได้ใช้ปั๊มให้มาประสานกัน ให้ไปแบบเป็นท่อเดียวกัน แล้วแต่ว่าทางบ้านเขาจะใช้แบบระบบประหยัด ไฟหรือว่าจะใช้แบบระบบรวดเร็วใช้ไฟก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ ใช้ได้สองอย่างสองระบบ ในท่อเดียวกันได้ตามสบายเลยครับ มีแรงดันดี นะครับ ไม่ต้องล้างจานนอกบ้านแล้วครับ อันนี้เป็นแผนผังรายละเอียดที่ผมทำครับ จะออกมาประมาณนี้ครับ ทดลองดูนะครับ